อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ก็จะมีการประกวดกันในวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ที่ห้างเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ นางสาวไทยขอนแก่น ทานข้าวกันหรือยังครับ เอฟ ซี ครับ ที่ไลฟ์สดพอดีแบตแบตหมดครับก็เลย มาทดลอง ชาร์จแบต ขอให้ทุกท่านทานข้าวอร่อยๆนะครับ ติดตามการประกวดนางสาวไทยขอนแก่นได้ที่ห้างเซ็นทรัลขอนแก่น ในวันอาทิตย์นะครับ มี สิบหก สาวงามนะครับที่เข้าประกวด วันนี้ก็มา เป็นงานของสื่อมวลชนนะครับที่ มาเปิดตัว ที่ บี บี เลอการ์เด้น แดงใหญ่นะครับ ก็เสร็จงานเปิดตัว ก็จะได้เดินทางกลับ ไลฟ์สด มาชั่วโมงหนึ่งพอดีแบตหมด ครับ สวัสดีครับขอ แค่นี้ก่อนนะครับ